ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับ skin ปืนฟรีๆหรือว่ามาอัปเดต skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีทุกกระบอกเลยนะครับเนาะที่พี่จะมาอัปเดตวันนี้นะครับน้องๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากรู้กิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะอยากรู้ว่ากิจกรรมล่วงหน้าจะมี skin ปืนตัวไหนนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาบ้างแล้วก็ skin ปืนแบบไหนนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับวงน้องเราก็จะเท่แค่ไหนนะครับเนาะคลิปนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าครบจบในคลิปเดียวเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่จะมาบอกนะครับว่าจะมี skin ปืนตัวไหนฟรีบ้างแล้วก็ skin ปืนตัวไหนนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาให้เราได้เติมบ้างแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้ skin ปืนล่วงหน้านะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าผมรวบรวมมาจนหมดแล้วนะครับเนาะเป็น skin ปืนที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาใน patch นี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากรู้อยากเห็นนะครับเนาะว่าจะเท่แค่ไหนคลิปนี้มีแน่นอนนะครับวงน้องแล้วก็คลิปนี้ก็มีแจกเพชรด้วยนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 10,000 คนนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า300 บาทนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ 1,060 เพชรเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเยอะมากจริงๆนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็ฝากหน่อยละกันนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะก็คือมีสิทธิ์ลุ้นเพชรเป็นพันๆเลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้คนดูนะครับเนาะถ้าคลิปไหนถึงก็รับไปเลยนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของ skin ปืนอีกหลากหลายนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือ skin ปืนตัวแรกนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสกานะครับที่แบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะก็สามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับก็เป็นทางด้านของ Free Fire World Series นะครับเนาะที่แบบว่าจะแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนเลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าใครที่เป็นสายฟรีอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าห้ามพลาดเลยนะครับเนาะกับกิจกรรม skin SCAR ตัวนี้นะครับวงน้องก็แจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมาแจกทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ MP40 ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะก็มาแพ็คคู่กับสกาเลยนะครับวงน้องก็แจกในกิจกรรม Free Fire World Series นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการแข่งขันนะครับวงน้องในเร็วๆนี้นะครับเนาะก็คือการรับของก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะดูครบจบแจกนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin มีดบินตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของ machete ตัวนี้นะครับเนาะแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องก็ถือว่าแจกให้ฟรีๆแบบครบเซตเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่า สุดจัดๆนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ของฟรีๆก็มีเหมือนกันนะครับเนาะจากกิจกรรม Free Fire World Series นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็คาตานะตัวใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นคาตานะที่แบบว่าแปลกมากๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือเป็นคาตานะล่องหนนะครับวงน้องเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรม9เพชรนะครับเนาะก็เป็นคาตานะแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆแล้วก็เท่มากๆนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนนี่นะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของ AN94 นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่เลยนะครับเนาะแล้วก็อัปเดตเข้ามาพร้อมคาตานะตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคาตานะนะครับเนาะต้องมีคนอยากได้แน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าคาตานะก็สวยมากๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ VS ตัวใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะสำหรับ VS ตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใครที่ปลดขั้นก็รับไปเลยแบบฟรีๆนะครับวงน้องก็ได้ VS ตัวนี้มาเลยนะครับเนาะก็คือจะเข้ามาในอีกวัน2วันข้างหน้านะครับเนาะก็คือหมดเดือนนี้ก็เข้ามาเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสเปซตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของซีซั่นสูงเหมือนกันนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครที่ปลดขั้นก็รับไปเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin สเปซนะครับเนาะที่แบบว่าไม่มี stack นะครับวงน้องแต่ได้นะครับเนาะก็คือใครที่ปลดขั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือเป็นปืนตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในสิทธิ์ขั้นสูงเหมือนกันนะครับวงน้องก็เป็น skin สิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะก็คือเป็น skin ปืนที่แบบว่าได้ฟรีๆนะครับเนาะสำหรับคนที่ปลดขั้นนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาทางด้านของ Lucky Evo นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามา3 skin นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเนาะก็เป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็มีสีขาวนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของสีแดงนะครับเนาะแล้วก็สีฟ้าด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะกับการเปิดตัวก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะก็มีสีนี้ด้วยนะครับวงน้องก็คือเป็นสีแดงด้วยนะครับเนาะก็เป็นลายไฟมาเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสีฟ้าด้วยนะครับวงน้องก็อัปเดตเข้ามา3 skin นะครับเนาะหรือว่า3สีแล้วก็3 stack เลยนะครับวงน้องก็อัปเดตเข้ามาทางด้านของ Lucky Evo นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของนี่ด้วยนะครับวงน้องก็มีสีเขียวด้วยนะครับเนาะก็คือใครที่เป็นสายเขียวนะครับเนาะอยากได้ skin สีเขียวก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องก็เท่ากับว่านะครับเนาะอัปเดตเข้ามา4 skin นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาทั้งหมดแน่นอนนะครับวงน้องที่พี่รายงานมาวันนี้นะครับเนาะก็คือทุก skin ปืนจะได้อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะก็คือ G18 นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือจะมี stack ด้วยนะครับวงน้องใครที่แบบว่าชอบเล่น 4 vs 4นะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะตอบโจทย์แน่นอนนะครับวงน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคีคู่นะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของ skin ตัวใหม่เข้ามานะครับเนาะที่แบบว่าบวก damage นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่า สุดมากนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะจะเพิ่ม damage ขึ้นมานะครับวงน้องแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะจะยิงไกลด้วยนะครับวงน้องทั้งยิงไกลได้นะครับเนาะแล้วก็เพิ่ม damage ขึ้นมาด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็สวยมากๆนะครับเนาะสำหรับเอฟเฟกต์ของมันนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจริงๆนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องแล้วก็ถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรมเติมนะครับวงน้องแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนลูกซองตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะลูกซองควงตัวใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาสวยมากๆครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเปลี่ยนโมเดลทั้งหมดเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สุดจริงๆนะครับวงน้องก็คือเพิ่มความเร็วในการยิงนะครับเนาะแล้วก็เพิ่มเจาะเกราะมานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับวงน้องก็คือ stat โคตรโหดเลยนะครับเนาะกับ skin ปืนลูกซองตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของ AK ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องก็เพิ่ม damage มานะครับเนาะแล้วก็เจาะเกราะมานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะก็ถือว่าเราได้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin ปืนยังมีอีกเยอะนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าชอบนะครับเนาะลูกซองตัวเก่านะครับวงน้องก็มีมาเหมือนกันนะครับเนาะก็เพิ่ม damage มาแล้วก็จะเพิ่มนะครับเนาะอัตราการยิงมาด้วยนะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าสวยมากนะครับเนาะเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นน้ำแบบนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจริงๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดมากๆนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซองควงตัวเก่าไม่ใช่ลูกซองควงนะครับวงน้องก็คือลูกซองตัวเก่านะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็ AC80 นะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของ skin นะครับเนาะที่อัปเดตมาด้วยนะครับวงน้องก็คือเพิ่มอัตรานะครับเนาะก็คือยิงเร็วยิงแรงเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าเป็น skin ปืนที่โกงมากๆนะครับเนาะในตอนนี้นะครับเนาะค่าไม่สุ่มไม่ได้แล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่ด้วยนะครับวงน้องก็คือ M14 นะครับเนาะที่ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็คือสุดยอดมากๆเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละ skin ปืนที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะมีแต่ skin ปืนที่เท่ๆทั้งนั้นนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin ปืนที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือรายงานทั้งวันก็คงไม่หมดแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าอัปเดตเข้ามาเยอะจริงๆนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันถ้าอยากให้พี่ต่อ EP 2นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมารายงาน EP 2 ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละ skin ปืนที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะหรือว่าถ้าใครอยากรู้นะครับเนาะอยากเห็นเพิ่มกว่านี้อีกนะครับวงน้องคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะว่ารอ EP 2นะครับเดี๋ยวพี่ทำ EP 2 ให้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของคาตานะกระทะนะครับเนาะ machete อะไรที่แบบว่ายังไม่ได้อัปเดตมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับวงน้องเป็น FC คนใหม่นะครับเนาะยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กดกระดิ่งก็ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งหน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่เข้ามาแล้วคลิปไม่แจ้งเตือนคลิปไม่เด้งนะครับเนาะก็คือฝากกดกระดิ่งนะครับเนาะแล้วก็ใครที่กดแล้วมันไม่แจ้งเตือนนะครับวงน้องก็คือยกเลิกแล้วก็กดใหม่ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย